ขับรถต้องขับดีๆถ้าขับไม่ดีนะมันอันตราย
ใช่
เมื่อกี้ยายเห็นมากับตาเนี่ย
เอ้าไหนบอกว่ามาคนเดียวไง
เห็นมากับลูกกระตา
นั่นไงยายมาสามคนเลยใช่ไหม
โอ้โหเห็นมากับลูกกระตาเนี่ยโอ้ไอเนี่ยมึงจะเอายังไง
อ๋อเห็นมากับลูกตาอ๋อเห็นมากับลูกตา
รถเมล์วิ่งมาจากถนนใหญ่ รถรับนักเรียนพุ่งออกจากซอยไม่มีใครคอยระวังใคร
ก็ชนกันเต็มที่เลยสิครับ
เห็นมันขับวิ่งตามกันไป ไม่รู้ไปไหนกันแน่
คงไปรับคนแก่โดนกระทืบตาย
งั้นออกรถเถอะไอ้หนูยายไม่อยากดูคนแก่ตาย
ได้
ถอยไปอีกหน่อยก็ได้ เป็นอะไรท้องใหญ่จัง นี่เป็นอะไรท้องใหญ่จัง
เป็นนิ่วแล้วมั้งถามได้
นิ้วอะไรเม็ดทบานเท่าช่อง
ทองไม่รู้หรือไง
อะไรอยู่ในท้องอ่ะ
อ๋อเด็ก
ไปนั่งยังไงให้เด็กวิ่งเข้าไปได้อ่ะ
โอ้ยไปนั่งทางขาซักผ้าแล้วมั้ง
อ๋อไปนั่งซักผ้าขาทางดีไม่คว้ากำมังวิ่งเข้าไปอ่ะ
โอ้ดูปากคอ
หนูกี่คนแล้วล่ะ
ท้องแรกจ้ะคนเดียวยาย
ไม่ได้ถามลูกหรอกว่าอีหนู กูถามว่าผัวมึงมีเท่าไหร่
โอ้ยปาก
เดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะแล้วก็หยิบกระทะขึ้นมาตั้งไฟ ตั้ง
โอ้ยยายนั่นมันแปลงขัดส้วม
เมื่อก่อนขัดส้วมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่มันเคยขัดส้วมอยู่หลายปีแต่ว่าเดี๋ยวนี้แล้วมันกลับใจ มันกลับใจก็อภัยมั่งสิวะ
อ๋อ อย่ากลับไปเป็นอีกนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะรีบผัดฝากไว้ด้วยนี่ไม่คิดจะช่วยกันเลยหรือไง มาก่อนจะรีบผัด กระทะไม่สะอาดแปลงอยู่ไหน
ยายแปลงอยู่ทางนี้
เอ้าไอ้นี่จะขโมยหรือยังไง
ยายฝากผมไว้
วางไว้ตรงนี้ความจำกูดีนะกูจำได้ เดี๋ยวจะรีบทำฝากไว้ก่อน
ไม่รับฝากแน่นอนเดี๋ยวก็จำไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องยุ่ง
ติดใช่ไหมเหล้าเนี่ย
ไม่ติด
เอาไม่ติดแล้วกินทำไม
มันเลิกไม่ได้
เลิกไม่ได้นะ
ฮะ
รู้ใช่ไหมว่ามันไม่ดี
รู้ว่ามันไม่ดี
รู้ว่ามันไม่ดีแล้วไปกินมันทำไม
อะไม่กินจะรู้แล้วว่ามันไม่ดี
อ๋อกินเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ดี
เขาเรียกบุคคลตัวอย่าง
อ๋อ
กินเพื่อให้รู้ว่ามันไม่ดีแล้วทีหลังอย่าไปกินมัน
แล้วมันยังไงกินแล้วมันเป็นยังไงอาการ
กินแล้วมันแปลกอะเรา
แปลกยังไงครับ
อ้าวพี่เหล้านี่แปลกกินที่ปากไหนดันมาเมาที่ขาได้ไปเลย
เอา
เอ๊ะ เมาแล้วขาจะทะเลาะกันทุกทีเลย
มันยังไงมันยังไง
อีขานี่จะกลับบ้าน อีขานี่จะไปเที่ยวกะหรี่
ใครเจ็บป่วยมา หาจะรักษาให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายแน่ตายแน่แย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 ่ตาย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 หมอครับช่วยด้วยช่วยผมที
เชิญเลยครับพี่สบายดีไหม
อุ้ย สบายคงไม่เป็นอย่างนี้บ้านหมอสภาพนี้สบายดีไง
โอ้ยขอโทษไม่ทันมองอ่ะถ้าไม่ต้องร้องว่าโวยวายมาแล้วก็นั่งก่อน
ก็ลุกสิ
ก็บอกว่าให้นั่งก่อน
หมอก็ลุกสิ
ถ้านั่งก่อน
ลุกสิ
จะให้ลุกทำไม
ผมจะได้นั่งก่อนแล้วหมอค่อยนั่ง
ให้หมอนั่งทีหลัง
เอาที่หมอสบายใจ
โอ้ยขอเวลาหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับใคร
โทรศัพท์หรือพิมพ์ดีด
อ๋อเอ้า ฮัลโหลหวัดดีจ้า นั่นกัญญาใช่ไหม นี่กัญญาฉันพฤศจิกากำลังพูดสาย ว่าไงจ้าไอ้ที่ดินที่เธอว่าจะขายให้ที่มันอยู่ตรงไหนฉันไม่อยากสนอยากได้กลางถนนเนี่ยอยากได้ปลูกบ้านกลางถนนคงจะน่าอยู่
พอเปิดประตูก็รถชนตาย
เท่าไหร่กันอ้าว19 ล้านสบายสบาย
ฮัลโหลสวัสดีจ้านี่ฉันโทรมาหรือว่าแกโทรไป จำได้